สวัสดีค่ะ มาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบทสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เหล่าซือจะสอนผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือบทที่สิบนะคะ อ่านะคะ บทที่สิบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ บทที่สิบ มาที่หน้านี้เลยนะคะ มาที่หน้านี้ คำศัพท์ก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะ เราเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า คำแรกนะคะ คำแรก จินเทียน จินเทียน แปลว่าวันนี้นะคะ จินแปลว่าปัจจุบันนะคะเทียนก็คือวันก็คือวันปัจจุบันนี่เองจินเทียนวันนี้นะคะ ชิงชีนะคะ ชิงชีแปลว่าสัปดาห์นะคะ หรือแปลว่าวันจุดๆๆตามด้วยตัวเลขนะคะ ก็จะกลายเป็นวันในสัปดาห์นะคะเดี๋ยวจะสอนเสริมให้นะคะ ต่อไปเย่คำนี้นะคะ แปลว่าเดือนนะคะ ต่อไปห้าวคำนี้นะคะ แปลว่าวันที่นะคะ จุดๆๆๆนะคะ ตามด้วยตัวเลข อันนี้เป็นภาษาพูดนะคะ ถ้าเกิดภาษาเขียนก็จะเป็นรื่อนะคะ นะคะ ต่อไป ปาก็คือแปดนะคะ เลขแปด จิวก็คือเลขเก้านะคะ ต่อไปหมิงเทียนก็คือพรุ่งนี้นะคะ หมิงเทียนพรุ่งนี้ ต่อไปชื้อนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกแปลว่าสิบนะคะ อ่า มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำศัพท์ง่ายๆจินเทียน จินเทียน วันนี้ ชิงชี ชิงชี วัน หรือสัปดาห์นั่นเอง เย่ เย่ เดือน ห้าว ห้าว วันที่ ปา ปา แปด จิว จิว เก้า หมิงเทียน หมิงเทียน พรุ่งนี้นะคะ ชือ ชือ สิบ อ่า ทีนี้นะคะ เราชื่อจะมาสอนตรงนี้นะคะ ที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่า เราจะสอนเสริมนะ ชิงชีบวกวันจะกลายเป็นวันในสัปดาห์ วันในสัปดาห์ก็มีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ อ่า อย่างเช่น ชิงชีอีนะคะ ชิง ชิงชีอีนะคะ อีคือเลขหนึ่งนะคะ ชิงชีอีก็คือวันจันทร์นะคะ ชิงชีเออร์ก็คือวันอังคารนะคะ คำนี้เหมือนกันนะคะ ชิงชีซานก็คือวันพุธนะคะ ชิงชีซื่อก็คือวันพฤหัสนะคะ ชิงชีอูนะคะ ก็คือวันศุกร์นะคะ ต่อไปชิงชีเลี่ยวนะคะ ก็คือวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์ก็คือชิงชีและตามด้วยคำว่าเทียนนะคะ เทียนคำนี้นะคะ ถ้าชิงชีเทียนหมายถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ชิงชีอีนะคะ วันจันทร์ ชิงชีเออร์วันอังคาร ชิงชีซาน วันพุธ ชิงชีซื่อวันพฤหัส ชิงชีอู่วันศุกร์ ชิงชีลิ่ววันเสาร์ และชิงชีเทียนก็คือวันอาทิตย์นั่นเองอ่าทีนี้จะสอนเสริมเรื่องตัวเลขอีกนะคะ หนึ่งถึงสิบ เมื่อกี้ที่เราซื้อเขียนนะคะ บางคนที่ไม่มีพื้น อาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเขียนอะไรนั่นเอง อ่านะคะ ตัวเลข หนึ่งถึงสิบ e นะคะ e หนึ่ง เออ สอง ซาน สาม ซื่อ สี่ อู่ ห้า นะคะ เลี้ยว หก ชี เจ็ด ป้า แปด จิ๋ว เก้า ฉือ สิบ นะคะ ที่เราซื้อไม่เขียนพินอินนะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนที่เรียนกับเราซื้อนั้นนะคะ ได้จำตัวอักษรจีนนะคะ แล้วเราซื้อจะมาสอนเทคนิคการจำตัวอักษรจีน สิบ ตัวเลขง่ายๆให้ฟังนะคะ เริ่มเลย e นะคะ e ก็คือหนึ่งขีดเห็นไหมคะ เออคือสองขีดเห็นไหมคะ ข้างบนจะอยู่จะสั้นกว่านะคะ ซ่านสามขีดสองขีดข้างบนจะสั้นกว่า ซื่อนะคะ ถ้าจำยากให้เราคิดซะว่ามีหน้าต่างหนึ่งบานและผ้าม่านสองผืนนะคะ หน้าต่างหนึ่งบานผ้าม่านสองผืนนะคะ ก็จะเป็นซื่อนะคะ อู่ก็คือโต๊ะกินข้าวและเก้าอี้นะคะ ก็คือนี่คือโต๊ะนะคะ ขาโต๊ะ เก้าอี้นะคะ แล้วก็พื้นนะคะ ประมาณนี้ เอาใหม่นะคะ อู่ก็คือโต๊ะ ขาโต๊ะ เก้าอี้นะคะ แล้วก็พื้นนะคะ ก็จะเป็นเลขอู่นะคะ เลี้ยวนะคะ ก็ตวัดประมาณนี้นะ ชีก็เหมือนตัวทีเล็กนะคะ เนี่ยตัวทีนะคะ ป้านะคะ ประมาณนี้ แต่ตรงนี้นะคะไม่ได้ชนกันนะ ประมาณนี้นะคะ จิ๋วนะคะ ก็คือตะขอ ประมาณนี้นะคะ ฉือนะคะ ฉืออย่าสับสนกับเครื่องหมายคณิตศาสตร์นะคะ ฉือเป็นเครื่องหมายบวกก็จริง แต่ว่าคำนี้นะคะ อ่านว่า ฉือ แปลว่าสิบนะคะ ห้ามเขียนยาวอย่างนี้นะคะ เป็นไม้กางเขนนะคะ ผิดนะคะ ฉือก็คือตัวนี้นะคะ เครื่องหมายบวกอ่าทีนี้สอนเสริมอีกนะคะ อีกอย่างหนึ่ง สอนเสริมอีกอย่างหนึ่ง วิธีการผสมเลขตัวอักษรภาษาจีนนะคะ แค่เอาเลขสิบหลักตรงนี้นะคะ สิบเลขตรงนี้นะคะ มาผสมกันนะคะ ก็จะได้เลขภาษาจีนที่สมบูรณ์ ทำวิธีการผสมอย่างง่ายนะคะ ให้นักเรียนคิดซะว่าเหมือนตัวเองไปธนาคารนะคะ ธนาคารที่ประเทศไทยสมมุติว่าตัวเองจะฝากเงิน เก้าสิบเก้า บาทนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนคำเป็นภาษาไทยนะคะ การโกงนะคะ ก็คือ เก้า สิบ เก้านะคะ ก็ใช้วิธีการเทียบนะคะ ก็เอาคำพวกนี้นะคะ มาเทียบเป็นตัวเลขภาษาจีนนะคะ เช่น เก้าสิบเก้า เราจะเขียนไง เราก็เขียน จิ๋ว ฉือ จิ๋ว นี่ก็คือเลขภาษาจีนที่ถูกต้องนะคะ เราจะไม่เทียบกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขอาหรับิก เราจะเทียบกับเนี่ยคำอ่านภาษาไทยนะคะ อ่า อย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่าเราจะ ฝากเงิน สามสิบสี่ บาทนะคะ เราก็เขียนตัวเลข สามสิบสี่ เป็นภาษาจีนยังไง เราก็ใช้ตัวไหนบ้างก็ สาม สิบ และก็ สี่ นะคะ ประมาณนี้ สามสิบสี่ นะคะ เท่ากับ สามสิบสี่ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เครื่องหมายบวกนะคะ อย่าจำสับสน ตรงนี้คือเลขสิบภาษาจีนนะคะ เอาไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราอยากเขียนภาษาจีน ห้าสิบหก เราจะเขียนเลขตัวไหนบ้างก็คือ ห้า สิบ แล้วก็ หก นะคะ ก็จะได้เลข ห้าสิบหก นั่นเอง พอเข้าใจไหมคะ โอเค ถ้าเข้าใจแล้วไปดูบทสนทนาเลยค่ะ อ่า เรามาดูกันที่หน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะ บทที่สิบ บทสุดท้ายแล้วนะคะ อ่านว่าอย่างไรบ้างนะคะ ตัวอักษรสีแดงก็ ตี้ ฉือ เคอนะคะ ตี้ฉือเคอแปลว่าบทที่สิบ แล้วตัวอักษรสีดำล่ะ คืออะไรนะคะ ก็ จิน เทียน จี เย่ จี ฮาว ชิงชีจี นะคะ 今天几月几号星期几今天几月几号星期几อีกรอบนึงนะคะ 今天几月几号星期几แปลว่าอะไรคะ今天几月几号星期几บทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับตัวเลขและวันที่นั่นเองนะคะ และก็วันอะไรในสัปดาห์ เวลาการแปลเราแปลเป็นวรรคนะคะ今天几月几号และ星期几ถ้าเราแปลเป็นวรรคนี้นะคะ เราจะแปลได้แบบสมบูรณ์แบบมากนะคะ今天แปลว่าอะไรคะ今天คำนี้นะคะ แปลว่าวันนี้ นะคะ几月几แปลว่ากี่ ก็คือกี่เดือนหมายถึงเดือนที่เท่าไหร่นั่นเอง จีห้าวจีห้าวคือวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่ ส่วนชิงชีจีนี้เขาถามอะไร เขาถามวันในสัปดาห์ว่ามันเป็นวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนจีห้าวถามวันที่ ชิงชีจีถามวันในสัปดาห์นะคะ โอเค อ่านตามเหล่าซืออีกครั้งหนึ่งนะคะ今天几月几号星期几今天几月几号星期几วันนี้นะคะ เดือนที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ และเป็นวันอะไรนั่นเองนะคะ อ่า ขอพื้นที่เขียนตรงนี้นิดนึงนะคะ การเขียนวันที่ของประเทศจีนหรือของภาษาจีนและภาษาไทยนะคะ สลับกัน เช่น ของประเทศไทยหรือภาษาไทยเขียนวัน เดือน และปีนะคะ นี่คือรูปแบบของภาษาไทยนั่นเอง ส่วนภาษาจีนนะคะ สลับกัน เอาปีขึ้นก่อน แล้วก็เดือน แล้วก็วันนะคะ สลับกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นการบอกวันที่ของภาษาไทยและภาษาจีนค่ะ อ่า เรามาดูหน้านี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าที่มีบทสนทนาที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เรามาเริ่มอ่านตามเราซื้อกันเลยนะคะ โอเค คนแรกนะคะ แม่บอกว่านี่นี่ นี่นี่นะคะ นี่นี่ 你的苹果和牛奶你的苹果和牛奶นะคะ อีกรอบหนึ่ง你的苹果和牛奶แปลว่าอะไรนะคะ ถ้าเจอประโยคเตอเคยสอนไปแล้วนะคะ ต้องแปลจากหลังไปข้างหน้านั่นเอง你的苹果和牛奶แปลว่าอะไร 牛奶ก็คือนมวัวนะคะ 和แปลว่ากับ และ 苹果ก็คือแอปเปิลนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า นี่นี่นมวัวและแอปเปิลของคุณนั่นเอง ก็คือแม่กำลังยื่นนมวัวและแอปเปิลให้นีนีนั่นเองนะคะ จากภาพนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ จากภาพกำลังยื่นแอปเปิลและนมวัวให้ให้นีนีนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นฉากที่กำลังจะไปโรงเรียนนั่นเอง นีนีก็บอกว่า 谢谢妈妈妈妈再见谢谢妈妈妈妈再见นะคะ ต้องแบ่งวรรคแบ่งตอนให้ถูกต้องนะคะ ในการอ่าน谢谢妈妈妈妈再见ขอบคุณคุณแม่นะคะ คุณแม่ลาก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เซียวยาก็บอกว่า妈妈再见นะคะ 妈妈再见ก็คือลาก่อนคุณแม่นะคะ ทีนี้นะคะสามประโยคนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ แม่บอกว่า今天星期天今天星期天เมื่อกี้เหล่าซื้อเพิ่งสอนไปแล้วว่า星期天ก็คือวันอะไรคะ 天星期天ก็คือวันสุดท้ายนะคะ ของสัปดาห์คือวันอาทิตย์นั่นเอง星期天今天星期天ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ คุณพ่อบอกว่า今天星期一今天星期一星期一ก็คือวันจันทร์นั่นเอง มีเครื่องหมายตกใจด้วยคืออะไรนะคะ แม่ก็เลยบอกว่า今天星期一吗มาแปลว่าไหมนะคะ今天星期一吗วันนี้วันจันทร์ไหมหรือวันจันทร์หรอ สามประโยคนี้นะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่านะคะ คุณแม่น่าจะพูดผิดนะคะ คุณแม่ว่า今天星期天วันนี้วันอาทิตย์ คุณพ่อก็เลย พูดแก้ให้คุณแม่นะคะว่า今天星期一มีเครื่องหมายตกใจด้วยนะคะ ก็คือวันนี้วันจันทร์ต่างหากเล่านั่นเอง คุณแม่ก็เลยบอกว่า今天星期一มาวันนี้วันจันทร์หรอ นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะ มาหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะ มีเพียงสี่ประโยคเองนะคะ มาอ่านพร้อมกันนะคะ คุณพ่อบอกว่า今天几月几号星期几今天几月几号星期几นะคะ เวลาการอ่านและการแปลนะคะ ค่อนข้างจะต้องแบ่งวรรคแบ่งตอนให้ถูกต้องนะคะ今天几月几号星期几今天ก็คือวันนี้นะคะ เดือนที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ และเป็นวันอะไรนั่นเอง แม่บอกว่า你们看你们看你们พวกคุณ看แปลว่าดูค่ะนะคะ พวกคุณดูสิ今天八月九号星期天今天八月九号星期天นะคะ今天八月九号星期天แปลว่าอะไร แปลว่าวันนี้นะคะ เดือนแปด เดือนแปดก็คือเดือนสิงหานั่นเอง เดือนแปดวันที่เก้าซึ่งเป็น星期天ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ จะสังเกตได้ว่าเทคนิคการตอบคำถามภาษาจีนอย่างง่ายคือคำไหนหรือพยางค์ไหนที่เป็นคำถามตัดทิ้งและใส่คำตอบ เห็นไหมคะ今天今天几月ตัดจีออกใส่คำตอบลงไป เห็นไหมคะ 几号ตัดจีออกใส่คำตอบลงไปนะคะ 星期几ลอก星期ลงไป เห็นไหมคะ แล้วตัดจีออกใส่คำตอบลงไป แค่นี้นะคะ เทคนิคการตอบคำถามภาษาจีนอย่างง่ายคือการลอกเลียนแบบคำถามนั่นเอง และพยางค์ไหนที่เป็นคำถามนะคะ ก็ตัดทิ้งและใส่คำตอบลงไปค่ะ มาดูสองประโยคสุดท้ายนะคะ明天几月几号星期几明天几月几号星期几明天ว่าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เดือนที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ และเป็นวันอะไรนะคะ เทคนิคการตอบคำถามเหมือนเดิม明天ก็ลอกลงไป明天八月十号星期一明天八月十号星期一ก็คือพรุ่งนี้นะคะ เป็นเดือนที่แปดวันที่สิบเป็นวันจันทร์นั่นเอง อ่าต่อไปนะคะมาดูบทอ่านหน้าที่สามนะคะหน้าที่สามนี้จะเกี่ยวข้องกับเดือนและวันตรงๆเลยนะคะอ่ามาอ่านตามเราซื้อพร้อมกันนะคะ一月一月三月三月五月五月七月七月八月八月十月十月十二月十二月有三十一天有三十一天เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ一月三月五月七月八月十月十二月有三十一天ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ有คำนี้นะคะแปลว่ามี一月ก็คือเดือนที่หนึ่งเดือนที่สามเดือนที่ห้าเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดเดือนที่สิบและ十二ก็คือสิบสองนั่นเองนะคะ十แปลว่าสิบ二ก็คือสองก็คือ十二สิบสองนะคะที่ประเทศจีนเขาจะไม่มีบอกว่าเดือนมกรากุมภามีนาเมษานะคะเขาบอกเป็นเดือนที่ไปเลยนะคะเดือนที่หนึ่งสามนะคะแล้วก็ห้าอันนี้โทษทีนะคะห้า เจ็ดแปดสิบสิบสองมี三十一天นะคะ三十一天อันนี้ก็คือสามสิบเอ็ดนั่นเอง三十一天ก็คือสามสิบเอ็ดวัน สรุปประโยคนี้ก็คือเดือนเดือนหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนสิบเดือนสิบสองมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนั่นเอง ต่อไปประโยคนี้นะคะ四月六月九月十一月有三十天四月六月九月十一月有三十天นะคะหมายถึงอะไร ก็คือเดือนสี่เดือนหกเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดมี三十สามสิบวันนั่นเองไม่ใช่สามร้อยสิบนะคะหมายถึงว่าเลขสามและเลขสิบนะคะก็คือสามสิบเดือนสี่เดือนหกเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดมีสามสิบวันต่อไป二月有二十八天二月有二十八天หมายถึงเดือนสองมี二十八ก็คือยี่สิบแปดวันนั่นเองอามาดูประโยคข้างล่างกันนะคะ二月十七号是星期三二月十七号是星期三แบ่งวรรคค่ะ二月十七号是星期三二月คือเดือนสอง十七号ก็คือวันที่สิบเจ็ดชื่อเป็นคือใช่นะชื่อ星期三ก็คือเป็นวันพุธนั่นเอง五月二十一号是星期六五月二十一号是星期六ก็คือ五月เดือนห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นวันลิ่วก็คือวันที่ หก ของสัปดาห์ ก็คือวันเสาร์นั่นเอง ต่อไปนะคะ十二月三十号是星期五十二月三十号是星期五หมายถึงว่าเดือน สิบสอง วันที่ สามสิบ นะคะ是星期五วันที่ ห้า ของสัปดาห์คือวันศุกร์นั่นเองนะคะ วิธีการแปลนะคะ ตามเทคนิคเราซื้อที่เราซื้อขีดขั้นขั้นขั้นให้เป็นวรรคนะคะ เราก็จะไม่งงเวลาการแปลเป็นประโยคยาวๆนะคะอ่านะคะ บทนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดเล่นๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะสอบนะคะ final นะคะ เราซื้อจะพูดภาพในปฏิทินนะคะ ทั้ง หก ภาพนะคะ ว่าเราซื้อพูดวันที่เท่าไหร่ก่อนนะคะ แล้วก็เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับที่เราซื้อพูดนะคะ พร้อมหรือยังคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ ภาพแรก八月十七号星期三八月十七号星期三ต่อไปนะคะ ภาพที่สอง一月二号星期六一月二号星期六นะคะ ใครจับใจความได้แล้วนะคะ ก็ลองเขียนลำดับเลขที่ตามวันที่ที่เราซื้อพูดตามลำดับนะคะ ต่อไปภาพที่สาม十二月十九号星期一十二月十九号星期一นะคะ ภาพที่สี่七月十号星期天七月十号星期天ต่อไป六月二十三号星期四六月二十三号星期四และสุดท้าย十月四号星期二十月四号星期二ให้ลองทำสักครู่นะคะ กด pause วิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อนะคะ เราซื้อมีเฉลยในวินาทีต่อไปจ้าอ่าเรามาลองมาเฉลยกันดีกว่านะคะ ว่าเราซื้อพูดอะไรออกไปนะคะ ภาพแรกก็คืออันนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ก็จะประมาณนี้ ใครถูกหมดคะ ถ้าใครถูกหมดปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะนะคะ แสดงว่านักเรียนฟังภาษาจีนได้ค่อนข้างรู้เรื่องแล้วนะคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูนะคะ แบบฝึกหัดข้างล่างนะคะ โยงเส้นนะคะ ให้ตรงกับวันที่ข้างล่างนะคะ เช่น八月十二号八月八ก็คือแปดนะ十二คือสิบสองเดือนแปดวันที่สิบสองตรงกับวันอะไร ก็คือวันแม่นั่นเองนะคะ ต่อไป四月十三号四月十三号เดือนสี่วันที่สิบสามตรงกับวันอะไรคะ วันสงกรานต์นั่นเอง นะคะ วันสงกรานต์สอนเสริมนิดนึงวันสงกรานต์ในภาษาจีนก็คือส่งกรานต์ เจียนะคะทับศัพท์มาจากภาษาไทยเลยส่งกรานต์คือสงกรานต์เจียก็คือเทศกาลนั่นเอง มาดูนะคะ ตัวเลขที่สาม十二月二十五号十二月二十五号เดือนสิบสองวันที่ยี่สิบห้าก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะและสุดท้าย十二月五号十二月五号เดือนสิบสองวันที่ห้าก็คือเนี่ยนะคะวันพ่อนั่นเองอ่ามาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายนะคะของบทนี้แล้วนะคะตรงนี้นะคะ อย่างที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้นะคะการผสมตัวเลขนะคะให้เทียบกับการไปธนาคารโรงเรียนหรือธนาคารที่อื่นนะคะให้เทียบกับคำอ่านภาษาไทยเช่น ตัวแรกนะคะแปด สิบแล้วก็สามก็คือแปดสิบสามนั่นเองนะคะแปดสิบสาม ข้อหนึ่งเขาให้เอาตัวเลขภาษาจีนข้างบนนะคะไปใส่หน้าไปใส่ในวงเล็บนะคะหน้าตัวเลขอาราบิกให้ถูกต้องนั่นเองเช่น ตัวอย่างแรกนะคะยี่สิบห้าก็คือเลขห้าก็คือสอง สิบ ห้าก็คือยี่สิบห้าเห็นไหมคะ อ่าเราได้เฉลยอีกอันนึงแปดสิบสามก็คือตรงนี้นะคะ ที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองอีกสามเลขนะคะต่อไปข้อสอง คล้ายๆข้อหนึ่งเลยนะคะแต่เป็นการเรียงลำดับ ตรงนี้นะคะก็คือเครื่องหมายอะไรมันก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะข้อสองเขาให้ทำยังไงก็คือเอาตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่และห้ามาเรียงกันจากน้อยไปมากนะคะตัวเลขตรงนี้นี่นี่นี่และนี่นะคะ เอามาเรียงกันตัวเลขไหนน้อยสุดเอามาไว้ข้างหน้านั่นเอง ข้อสามสลับกันตรงนี้มากกว่า เครื่องหมายมากกว่าก็คือเอาห้าตัวเลขนี้นะคะมาเรียงกันสาม ห้าเขาเฉลยให้สองตัวเลขแล้วที่เหลือ สามตัวเลขให้นักเรียนไปทำเอาเองนั่นเองแล้วนะคะสำหรับบทที่สิบบทสุดท้ายนะคะของ
อ่าก็จบไปแล้ว
บทเรียนในระดับชั้นม สี่นะคะ 汉语一เล่มสีเขียวนะคะเล่มที่หนึ่งนะคะหวังว่าคลิปทั้งหมดทั้งมวลของเราซื้อตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่สิบนะคะจะได้ให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไปที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาจีนฟรีนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปที่เราซื้อสอนทั้งหมดทั้งมวลจากบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบอาจจะมีบางจุดนะคะที่ไม่ถูกต้องก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่นะคะเล่มสองนะคะและเราซื้อจะพยายามอัดคลิปวิดีโอเล่มสองสอนให้นักเรียนฟรีและบุคคลทั่วไปที่สนใจเรียนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปของเราซื้อนะคะ再见。